ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาโคตรถูกครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมราคาโคตรถูกเติมไวปลอดภัยเนี่ยต้อง Yada Game Center เลยนะครับเพราะว่าทาง Yada Game Center เนี่ยทุนจดทะเบียนนะครับห้าล้านบาทแล้วนะครับแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับเกมนี้ครับเกมใหม่ครับท่านผู้ชมสำหรับ Tower of Fantasy นะครับเติมใช้เพียง ยู ไอ ดี ในการเติมครับพิเศษสิบแพ็คราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหไม่ควรพลาดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับลองเข้าไปดูได้ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับทุกคนเอาละครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการเกมมือถือน่าเล่นกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานมากครับกับรายการนี้ครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปรายการนี้นะแน่นอนครับว่าต้องเป็นเกมที่ค่อนข้างที่แบบอลังการนิดนึงครับเพราะว่าเกมนี้นะครับมีชื่อว่าเกม Granado Espada นะครับอ่ะอัปเดตภาพเพิ่มเติมนะครับสำหรับเวอร์ชั่นมือถือนะและยังไม่มีกำหนดการครับทุกคนแต่ว่ามันมาและมันมาทีละนิดให้เราได้เห็นกันนะครับเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จาก ไอ พี Granado Espada ครับที่ใช้ทุนนะฮะทุกคนฟังนะที่ใช้ทุนพัฒนานะครับ พัฒนากว่าสามร้อยหกสิบล้านบาทเลยนะครับท่านผู้ชมคือการใช้สร้างทุนของเกมนี้เนี่ยคือตกไปอยู่ที่สามร้อยหกสิบล้านบาทคือโคตรมหาเยอะเลยนะครับล่าสุดทางทีมงานนะครับก็ได้ทยอยปล่อยภาพออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็พาเพื่อนออกมาดูภาพนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะซึ่งต้องบอกว่าถ้ามันออกมาเนี่ยผมก็จะเล่นแน่นอนแหละนะครับเพราะว่าเขาโฆษณาแบบ โอ้น่าสนใจมากอ่ะ คือแล้วก็ใช้ทุนในการสร้างคือมันเยอะมากครับและกระแสตอบรับที่ทุกคนรอคอยเนี่ยก็บอกว่ารอครับรอครับห้ามแกงนะครับเอออย่าเทอะไรเงี้ยก็คือแบบทุกคนพร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับส่วนตรงเนี้ยเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเกมแหละนะครับว่าจะปล่อยออกมาให้เราเล่นเมื่อไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ชอบเกมมือถือนะรู้ตัวชอบเกมมือถือเลยก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ไว้เลยครับสำหรับนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับลาก่อนสวัสดีครับ